เอาแล้วครับสวัสดีเกมนะครับฉันเคยว่าอะไรอยู่ครับจู วันนี้ผมก็มดคนดีกันเดินกับมดผีเช่นเคยนะครับแฮ ซึ่งเรามีเค้กพิเศษก็คือเข้ามานะครับคนแขกรับเชิญของเรานะครับ
โอ้
บอกว่าไปหนีมาที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ยเลยไม่ได้หนี ผม
คนขี้หนีมันต้องดูอะไร
ไปแล้วนั่งสมาธิใต้น้ำนานแล้ว
มันดูอะไร
ผมนั่งสมาธิใต้น้ำ อยู่
เป็นว่าสังจังหรือไงฮะ มาฝึกอะไรของเองคุณเนี่ย
เดี๋ยวไปหาแมวก่อนนะช่วงนี้ไม่ได้หาแมวเลยโอ้ยใครยิงตูตั้งหน้าวะ
หมาไง ใช่ไหมหมาผมยังแค้นเลย
เอ๊ะ
เดี๋ยว
ทำไมม้ามันแปลกๆอ่ะ
ม้าแปลกอะไรมีแต่ม้าไม่แปลก
ทำไมม้าผมมันสีนี้
มันสลับกันโน
ผมจำได้ว่าม้าผมเป็นม้าเพชรนะไอ้ม้าโง่เอาของแกคืนมาเลยนะ
ไม่ม้ามันสลับกันได้คุณไม่รู้เหรอ
ไม่ได้เอามา
มันสลับกันได้คุณก็ไม่รู้เนาะ
ผมไม่ให้เราของผมคุณไม่ยอมไปหาเองเพราะมันรวยอ่ะไอ้กาก
อะไรอ่ะผมเขาทำดิ
กากอ่ะ
ก็ปล่อยหมาเลยอ่ะ
ปล่อยไปดิไม่ใช่หมาผมหมาคุณนะ
ก็ปล่อยให้มันกัดคุณไงกัดตูดเลย
ขอโทษไอ้หมา หมาขอโทษ
ฮะ
คืนของแกต้องคืนไปนะ
อะไรของเขาก็ไม่รู้นะ
เดี๋ยวไปหาแมวก่อน
ช่างมันแล้วกันนะซึ่งคลิปที่แล้วของเราเนี่ยได้ไป
จีจี้
ทำอะไรวะ
จีจี้แม่มาหาแล้ว
ช่างมันแล้วผมลืมไปแล้ว
จีจี้แม่มาหาแล้ว
เปิดเขาคุยกับแมวไปเลยนะ
แม่ครับ
ซึ่งครั้งที่แล้วผมอะไรวะ
ว่าไงนะบอกแม่มา
ผมพุงแล้ว
ว่าไงนะ
ผมความจำไม่ค่อยดีเลยนะอ๋อใช่แล้วครั้งที่แล้วผมทำอะไรผมก็รู้แล้วนะ
อ๋อ โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคได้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 
ซึ่งผมไม่
แหม
ลืมไปแล้วกันนะผมลืมไปแล้วช่างมันฮะเราลืมไปดีกว่า
อ๋อ
ความทรงจำเราลืมมาเถอะ แล้ว ผมขอมาเดินชมวิวสักหน่อยนะครับพอดี อยากได้
เดี๋ยวแม่ขอเหลามีดก่อนนะลูก
สกอร์ตัน หน่อยนะครับผมอยากได้
เดี๋ยวแม่เหลามีดก่อนนะลูก
ฝั่งนู้นเขาหลอกกันไงวะ
แม่เหลามีดก่อนนะลูกแม่จะไปปาดอะไรแถวนี้หน่อย
เย้ย เฮ้ยโคตรเท่เลยอะไรยะกระโดดแบบซิกแซก เค เจอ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 นี่กระโดดแบบ ดิจิตอลดิจิตอลนะฮะ เริ่มดิจิตอล
ไอเหนียวดำ
รู้สึกเห็นออร่าเลยแปลกๆแต่ช่างมันฮะออร่าอะไรช่างมันเลย เราจะวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆเลยนะ วันดีดี
แม่ป้อนข้าวนะลูก
ดีดีมากๆนะฮะวันที่ดี
โอ้ ทำไมในตู้เย็นมันมีอะไรน้ำเงินน้ำเงินอยู่ในนี้ด้วย
เขาบ่นอะไรในบ้านวะบ่นถึงนี่เลยโคตรอะไรป่ะ
ว้า ว
ใช่ไหมสกอริตา
โอ้ยของมาอยู่ในตู้เย็นทำไมเนี่ยเพชร
What the hell ผมเห็นผีคางได้ มันคานได้ยังไง
มันปิวเลย
มันคานได้เพราะมันมีสองแขนนี่ล่ะ
เพชรมันปิวไปแน่
เปิดไปเลย ตุ้ม ผมเห็นผีบินได้ผมยังตลกอีกอะเนี่ย อะไรก็ฝั่งนู้น ไม่ได้นี่เนี่ยเป็นจิตตอ
เรา สาบ ไหนลองไปปาดคอไก่
เฮ้ยเอ้ย
ตัว
เออแหละ
ชว
เออ
ชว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 จับจับ
ทำอะไรกันบ้างนู้อะ
เรามีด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 เรามี
ใครเหล่ามีดอยู่อ่ะ
ดเรามีดเรามีด
อะไร มีอะไร
เรามีด
ต้องเหล่ามีดด้วย
เรามีด
มีปัญหาอะไรมองหน้าทำไม
มีอะไรอยากสารภาพ
สารภาพมาเลย บาปอะไรบอกมาเดี๋ยวผมรับมันเอง
พูดมาประตูเราต้องอยู่ข้างๆไปได้เลย
อุ้ยแสดงว่า จองให้แล้วเหรอ
ไปเข้าไปอยู่ในนั้นได้เลย
โอ้ผมแค่เข้าไปแล้ว
เดี๋ยว
เข้าไปแล้วไงลาก่อยนะอาดิดูส
อย่า
เอ้ย
ไม่ได้แล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่ได้นะเอาของขึ้นมาเลยเมียบอกหมดแล้วลงมา
ไม่เชื่อโม้เลยหลักฐานไม่มี
เอ้ย ไป
หลักฐาน
เดี๋ยวเข้าตามไปนะเดี๋ยวว้าไปถึงไวกว่า
ไหนหลักฐานครับโม โม ไม่เชื่อครับโมไม่เห็นมีเลยหลักฐาน
เดี๋ยว
ในของคุณ
เข้าไปประตูนรกปุ๊บเดี๋ยวว้าไปปุ๊บถึงแน่
ผู้ชม ทุกคนดูสิเขามากล่าวหาเรานะฮะ
ไม่ได้ของขึ้นมามีอะไรมั่งดาบ อะไร
ไม่มีอะไรจริงๆนะครับ
ขึ้นมา ไม่ได้แล้วเอาขยะมาใส่ด้วยนะ
ไม่ ขยะอะไรไม่เห็นมีขยะเลย
แล้วดูดิเอาเพชรไปใส่ในตู้เย็นอุ่นหมดแล้ว
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะครับใครก็ไม่รู้ ร้อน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 อ่ะอ่ะ อ่ะ
อุ้ยประตูนรกมันมีสองอันน่ะ ใครทำวะ
ผมไม่รู้ จะรู้ทำไมผมตาย
โอ้ย